สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่ชัยกีต้าร์สดอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับมือใหม่ที่จะหัดเล่นเกาคอร์ดนะครับ ควรจะฝึกตั้งแต่ basic ไหนยังไงนะฮะ อันนี้ผมต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่รู้มาแล้วไม่เป็นไรนะฮะ ทาง ทางด้านกีตาร์นะครับ ก็จะมีแบบนี้นะฮะ นิ้วโป้งเนี่ยนะฮะถ้าเป็น ทางอะคูสติกหรือโฟล์กเนี่ยเขาจะเรียกว่า ที เอช นั่นเองครับ หรือเรียกว่า P นะฮะ ที เอช หรือ P นะ นิ้วโป้งนะ นิ้วนี้เรียกว่า I M A นะครับ ส่วนนิ้วนี้เรียกว่า ซี เอช ก็คือนิ้วก้อยนั่นเองนะฮะ P I M A C H นะครับ นิ้ว ซี เอช เนี่ย นิ้วก้อยเนี่ยนะฮะ จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ในหลักการแล้วก็จะเอาวางไว้อย่างนี้นะฮะ วางไว้แล้วก็เกาประมาณนี้ คือเหมือนกันเป็นการค้ำนั่นเองนะฮะ คราวนี้นะครับ เริ่มต้นสำหรับผู้ที่จับคอร์ดเป็นแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เริ่มจาก basic หนึ่งก่อนในการเกานะ จะเป็นแบบนี้นะ นิ้วโป้งเนี่ย control สายสามสายบนนะครับ จะเป็นอย่างนี้ แต่ basic แรก จะให้ดีดเบสของ root คอร์ดนั้นๆให้ได้ก่อนนะครับ คือให้เรา หาจุดของคอร์ดเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสี่คอร์ด นะฮะในคีย์ C นั่นเองนะครับ ก็จะมี C A minor D minor แล้วก็ G ก่อนนะครับ ทุกคอร์ด นะฮะ ให้เราเอานิ้ว P เนี่ยนะฮะ วางไว้ที่เบสของ root คอร์ดนั้นๆคำว่า root คอร์ดนั้นๆไม่ได้หมายความว่าบางบางบางคอร์ดจะไปทุกคอร์ดจะจะอยู่สายหกหมดไม่ใช่นะ นะอย่างอย่างคอร์ด C จับนี้ใช่ไหมครับ root ของคอร์ด C หรือเบสของคอร์ด C มันอยู่ตรงนี้ สายห้า เฟสที่สามนะฮะนี่คือโน้ต C นะครับถ้าคอร์ด C ก็ต้องดีดเบส C นะฮะถ้าไปดีด G อย่างนี้ ผมยังไม่แนะนำให้ให้ทำนะเพราะว่า มันยังไม่ไม่ใช่ basic ที่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ ถ้ามันไปโดนโดนเบสของของคอร์ดอื่น มันจะทำให้เสียงมันออกเพี้ยนๆไปหน่อยนึงนะฮะให้เริ่มแรกแต่ว่าไม่ไม่ได้ผิดนะ เพราะว่าบางบางบางเจ้าเขาอาจจะแต่งเพลงด้วย อยากจะได้โน้ตอย่างเงี้ย เออประมาณนั้นแต่เริ่มแรกเนี่ยให้เราดีดครั้งเดียวก่อนนะฮะ สำหรับมือใหม่นะ จับคอร์ด C ได้ปุ๊บให้จับคอร์ด C หัดจับนะฮะ มือใหม่ที่ยังจับคอร์ดไม่คล่องนะครับ ให้หัดจับไปเลยฮะคอร์ด C อย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางมาให้ด้วยนะครับ คอร์ด C นะครับแล้วก็ดีดโน้ตเห็นไหมฮะโน้ต C นิ้ว P ดีดโน้ต อ่าส่วน P เนี่ยส่วน I เนี่ยนะฮะ M I M A นะครับให้ประจำการที่สายไล่ลงไปแล้วครับสาม สอง หนึ่งเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมเอาเอากีตาร์เข้าไปใกล้ๆนะฮะสาม สอง หนึ่งนะฮะให้ประจำการแบบนี้นะครับ ประจำการแบบนี้เลยนะโหยอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะดีดขึ้นแบบนี้ อย่างนี้นะ โอเคนะมาดูกันนะครับ อย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมให้เราดีดเบสเสร็จปุ๊บ อย่างนี้นะฮะ ดีดเบสก่อน แล้วก็ แบบนี้นะครับก็คือดีดพร้อมกันก่อนนะครับ นี่คือ basic หัดเกาเริ่มต้นเลยนะ basic one เลยเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆทีละ basic นะฮะ ต่อมาเราก็เปลี่ยนคอร์ดครับ นะฮะ จากอย่างนี้นะ ให้เล่นหัดหัดเล่นคอร์ดละสองห้องก่อนนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปคอร์ดละห้องนะฮะเดี๋ยว สำหรับมือใหม่นะแต่สำหรับท่านใดที่เปลี่ยนคอร์ดเร็วแล้วจับคอร์ดได้แล้วให้เปลี่ยน คอร์ดละห้องเลยนะครับจะเป็นอย่างนี้นะฮะ คอร์ดละสองห้องก่อนนะ แบบนี้นะ แบบนี้นะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้า อยากจะให้ดีนะครับ ให้หา metronome มานะโหลดในโทรศัพท์ก็ได้แบบนี้นะฮะ อันนี้ไม่ได้โฆษณาแอปเขานะ Tempo เห็นไหมให้เอา บี พี เอ็ม ไว้ที่หกสิบอย่างที่ผมโชว์ขึ้นมานะฮะให้ปรับ บี พี เอ็ม นะอยู่ที่หกสิบนะครับปรับเนี่ยบวกกับลดลบอยู่ตรงนี้นะฮะ เอาไว้ที่หกสิบพอดีและให้ตัวเนี้ยจิ้ม จิ้มตรงนี้นะฮะ ให้มันเป็น A นะฮะมันจะได้มีเห็นไหมฮะ มันจะมีตัวเตือนเริ่มต้นว่า ติ๊ก ตอก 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 ติ๊กนะฮะหรือท่านใดที่ไม่ชอบก็กดกดย้ำนะฮะ เห็นไหมกดย้ำไปแล้วมันก็จะเหมือนกันหมดเลยไม่มีตัวหัวเลยนะฮะ แต่มือใหม่ผมแนะนำให้มีตัวหัวก่อนก็คือกดกดไปครั้งนึง อ่าให้มันเป็นให้มันเป็น A อย่างนี้ โอเคนะ คราวนี้เราก็มาวางไว้นะครับวางไว้เลยนะฮะอยู่ที่หกสิบนะ ความเร็วนะครับ เราจะ ใช้ความเร็วที่หกสิบโดยใช้ quarter note ก็คือโน้ตตัวขาวหนึ่งจังหวะนะครับเล่นห้องละสี่จังหวะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเสร็จแล้วคราวนี้เราจะ ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเพิ่มความเร็วของ tempo นะฮะ ของ บี พี เอ็ม ตัวนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะเราจะเพิ่ม บี พี เอ็ม ผมบอกอีกนิดนึงนะครับสำหรับท้ายคลิปตอนนี้นะครับ เราอย่าเพิ่งไปไปเพิ่ม หกสิบ ให้เป็น เจ็ดสิบ แปดสิบ ยังนะฮะ ตรงนี้ยังเป็น quarter note อยู่ นะครับ ให้เรา up level ของเราเนี่ยให้ไปถึง sixteen note ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเปลี่ยนตัวเลขนะฮะ จะดีที่สุดนะ เพราะว่า หกสิบ เนี่ย ติ๊ก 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 อย่าคิดว่าช้านะฮะ เพราะว่าหนึ่งละ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีนับนะ โน้ตตัวดำเป็นแบบนี้อยู่นะฮะ ถ้าเป็นโน้ตคาเบตหนึ่งชั้น มันจะไม่ได้นับแบบนี้นะฮะ มันจะนับ one and two and three and four เห็นไหม เออ มันก็คือจะเร็วขึ้น one and two and three and four เสร็จแล้วนะครับ sixteen note ก็คือโน้ตคาเบตสองชั้น อ่า มันจะเร็วขึ้นแล้วนะ มันจะต้องมี e and a อยู่ตรงกลางระหว่างการนับเนี่ย หนึ่งถึงสองเนี่ย ดูนะ e and a two e and a three e and a four one e and a two e and a three e and a four e and a one e and a two e and a three e and a four เห็นไหม ว่า ไอ้ที่มันแทรกอยู่ในเนี้ย มันเร็วแค่ไหนนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบก็คืออ่ะ ผมไม่ให้นับ one e and a เลยนะ ผมนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ แบบนี้เลย แต่ว่าผมจะเพิ่มความเร็วเอา อืม เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะครับ ทางที่ดีคือตรงนี้อย่าเพิ่งไปเพิ่มมันนะฮะ ให้เราอยู่ที่หกสิบก่อน นะครับ ให้เรานับจังหวะให้เข้าใจจังหวะก่อน นะครับ นี่อย่างนี้นะฮะ นี่คือการเล่น rhythm ที่ถูกต้อง นี่คือเลเวลหนึ่งเลยนะ เลเวลหนึ่ง สำหรับท่านที่เล่นกีตาร์เป็นแล้วเล่นเป็นเพลงแล้วเนี่ย อ่ะ อันนี้ อันนี้ง่ายนะฮะ อันนี้ง่าย แต่สำหรับมือใหม่หรือจับคอร์ดยังไม่คล่องหรือคนที่จับคอร์ดใหม่ มัน มันไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ไม่ใช่เรื่องง่าย ผมบอกแค่นี้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ กว่าจะนับถึง sixteen note ได้เนี่ย เผลอๆใช้เวลาเป็นเดือนนะฮะ สำหรับสี่คอร์ดนี้ยังไม่ถึงคอร์ดทาบเลยนะ เออ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วคลิปหน้าเราก็จะมา up level สองสำหรับการตีคอร์ด สำหรับการเกาคอร์ดแบบ finger picking นั่นเองนะฮะ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ